แล้วก็จะเป็น อาหารแห้งนะครับ ซึ่ง อาหารแห้งไม่ว่าจะเป็นพวกปลากระป๋อง พวกมาม่าพวก เครื่องปรุงต่างๆทางวัดสารสูงของเราก็จะเอา เก็บไว้เพื่อที่จะไปประกอบอาหารในช่วงที่พระคุณเจ้าอยู่ปริวาสกรรมตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ ก็แจ้งให้พี่น้องได้ทราบนะครับ แม่บุญยืนทเนศ คุณทเนศโผมใหม่ครับกองคุณนิการสีทองอีกหนึ่งกองคุณแม่น้อยป้องสุวรรณอีกหนึ่งกองนะครับว่าไงครับคุณนาย เด็กชายใช่ไหมเอาชื่อเอาชื่อเด็กลูกเอาชื่อหลานใช่ไหม <laughs> เออและครอบครัว เออ คุณมงคลคุณประคองก็ประชาสัมพันธ์แล้วคุณพ่อสมนักคุณแม่ช่ำก็ประชาสัมพันธ์แล้วนะครับ คุณ บุรินทร์ เด็กหญิงชนาภา จากเกาหลี
หลังจากที่พี่น้องถวายผ้ากฐินแล้วนี่พระสงฆ์นั้นจะต้องไปทำการการผ้าผ้ากฐินนั้นอยู่ในพระอุโบสถ จึงทำให้การที่พระสงฆ์นั้นจะต้องทำหลังจากที่การผ้ากฐินแล้วนี่ พระสงฆ์จึงจะได้รับอานิสงส์ พี่น้องได้รับอานิสงส์ในส่วนของที่ผมกล่าวไว้ในเบื้องต้นพระสงฆ์ก็จะได้รับอานิสงส์ก็คือ นับแต่วันที่การผ้ากฐินแล้วไปไหนมาไหนนี่ก็จะ ไม่ต้องถือผ้า